สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ วันนี้พาย่าพามาช้อปปิ้งนะคะ หลังจากไปสถานีตำรวจมานะคะ แจ้งความสมุดเงินฝากหายนะคะ เงินล้านหายนะคะ ถอนไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีสมุดเงินฝาก ไปเดินไปขึ้นรถ ยายจำรถได้บ่ จำรถได้อยู่บ่ จักได้หยังแน่บาดเนี่ย ไปใส่รถอยู่พี่ ของเพียบเลย
เอาขึ้นไปขายดอก
ยังบ่เปิดยังบ่เปิดแป๊บนึง ยังบ่ได้เปิด ถึงบ้านแล้วนะคะ มาสัมภาษณ์ย่าพา
ฮอดแล้วฮอดเฮือนแล้ว
ไปไหนมาย่าพา
หืม
ไปใส่มาเนอมือนี่คือแต่งตัวงามเด้เนาะ
โอ้ย มาแต่ไปตลาด
ไปตลาด
ไปตลาด อืม
ไปเฮ็ดหยังมา เดี๋ยวเด้อค่ะ ขอพ่นน้ำก่อน
เออกินน้ำก่อน
ใส่สุดงามไปใส่มากับมือนี่ไปตลาด
ไปตลาดมา ไปซื้อกับข้าว <coughs> กับน้ำ <coughs> ซื้อหลายอย่างหลายแนวอยู่ เออ <coughs> โอ้ยวีดไอบัด <coughs> อืม
ฟ้าวหลายหิวน้ำ ไปทำธุระมานะคะ
ข้อนี้
สมุดเงินฝากสูญหายนะคะ ไปแจ้งความแล้วก็ไปออกเล่มใหม่ เพราะว่าบ่มีสมุดก็ถอนเงินบ่ได้เนาะ
เออถอนเงินบ่ได้เลยสมมติเฮียไปแจ้ง
เงินเดือนเด้ค่ะเพิ่นบ่ได้ ถอนเงินเดือนเกือบปีแล้วเด้ค่ะ
อืม
สมุดหายก็เลยแอดลางานพอดีนะคะ วันนี้เลยพาไปนะคะ
อุปกรณ์
ได้หยังแน่บ่านี่ไปตลาด
ได้หลายแนวอยู่
ไปช้อปปิ้งได้หยังแน่
เออ
ได้กรรไกรใหม่ด้วยนะคะ
เออ แนวอยากได้
เครื่องมือทำมาหากินเพิ่น
เออ
เครื่องมือทำมาหากิน ให้ไปเลือกเอาเอง
คนมันอันนั้นไหม
มีหยังแน่บ่านี่
เอาบัดนี้หลายอย่าง
ได้หยังแน่กับข้าวแลงบ่านี่
แนวกินแนวอยาก
เอาไปโซ่ FC อยู่ได้หยังแน่นี่อธิบายอยู่นี่
เออ เป็นหลายบาท
ได้หลายอย่างอยู่ อึบ
ถือกับเขาวกับน้ำ
อึบโอ้ย
กิน ดูจะมันอีหยัง ซื้อขาดซื้อหยังซื้อใหม่มันบ่ทน
นี่
ซื้อเอาของแท้โลด
ผัก
หลายแนวอยู่
ผักกระเดา โอ้บ่แม่นผักหยังกะเบะ
เสียม
ผักหยังกันนี่ผักกระเดา
มาหาขุดกับปูผักกระเดา
ผักกระเดา 20 บาทนะคะเนี่ย20
ผักกระเดา
บาทนะคะนี่มัดละ10 บาทเดี๋ยวให้ดูมัดหนึ่ง
ซื้อแนวกินมากินมาอยากนี่แหละ
มัดหนึ่ง10 บาท มันเพิ่งออกเนาะมันเลยอยากแพงหน่อยจักหน่อย จักหน่อยกับปง
นี่ก็ปลาหมึก
สมปลา
อันนี้ก็ปลาดุกเออ
แล้วก็ แม่กับพ่อชอบกิน
นั่นละหลาย
100 บาทนะคะ
ปลาดุกยักษ์
100เนี่ยนี่เบะ
พี่ปลาดุก
เออ อันนี้100ปลาหมึกนี่100
ไปตลาดซื้อแนวมากิน
100 เพิ่นมากินก้อย ปลาดุกปลาดุกนาหรือปลาดุกเลี้ยง
ปลาดุกปลาดุกเลี้ยง
ปลาดุกเลี้ยง แต่มันยังใส่น้อยอยู่
อุ้ยแล้วมันยังหน่อยอยู่
จ้ะ ตัวละ200นะคะ ซื้อมาโลหนึ่งเอ้ยครึ่งโลครึ่งโล100อันนี้ผำ 20 บาทได้เยอะมากแกงใส่หยังเบะ
ออม ออมใส่ปลาดุกนี่
ออมใส่ปลาดุก
เออ
ไว้ออม
ออมใส่ปลาดุก
พูดอุปกรณ์หากินเพิ่น เสียมเสียมเสียมคาด
นี่แหละนี่อันนี้ค่ะ
ได้เด้ยเอามาเบิ่ง ได้พร้อม
มันทนก็ไม่
สายกระตา
นี่ทนก็ได้
กระตาสายขาดซื้อได้มาใส่
มัน นี่ด้วยยัง
ได้หลายอย่าง
ไม้ไผ่มันบ่ทนทาง คือซ้ายมาเฮ็ดซ้ายกระตากระยังหันก็ได้
เป็นอย่างคืออันนี้
เออมัน
เอาตอบคำถามมัน
ฮะ
FC เพิ่นเนี่ยหลายๆคนเพิ่นอยากรู้ว่าเป็นหยังคือบ่ไปให้กำลังใจลุงพล
เออยังบ่ทันได้ไปอยู่เฮาก็แล้วข้าวแล้วน้ำ พี่น้องเอ้ย มาสิไปเดียว
ฮู้อยู่บ่ว่าเพิ่นไปไสมื้อนี้เพิ่นไปศาลไปหยังบ่รู้เด้อค่ะ
บ่ฮู้เลยเนาะ แนวบ่เห็น
พ่อกับแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
เออ บ่ได้เบิ่ง
ไม่ได้ติดตามข่าวสารนะคะ
บ่จักแหละ จักเพิ่นไปไสมาไส
นึกว่ามันจบแล้วนะคะแต่ยังไม่จบนะคะเพิ่งเริ่มเนาะ แต่เราก็ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลเนาะ แม่นบ่เบ้ให้กำลังใจเนาะ
เออก็ส่งกำลังใจให้ลูก ลูกนั่นแหละ
ให้ชนะ
มันน่ะอยู่ไกลแท้ๆแต่ว่ามันรถยากซะ
มันอยู่ไกลนะคะ จากบ้านวังเยี่ยมนี่ไปหาบ้านกกอกก็เกือบ160เนาะประมาณ150โลนะคะ150โล แล้วก็ต้องเข้าไปในตัวจังหวัดมุกดาอีกไกลมาก
เขาก็เฮาก็แล้ว เมื่อวานก่อนนี่เช้าเมื่อย
เรื่องของเรื่อ งคือ ไม่มีรถไปเนาะไม่สะดวกนะคะ
มาแล้วลูกเสือก็เฮาก็แล้วเขาอันนี้ก็ได้
เราส่งกำลังใจไปให้นะคะลุงพลป้าแตนน่าจะเข้าใจอยู่นะคะ อีกอย่างแอดไปหาหมอมาเมื่อวานที่กรุงเทพนะคะเพิ่งมาถึงตอนเช้าเนาะ หมอนัดให้ไปที่โรงพยาบาลจุฬานะคะแอดมีโรคประจำตัวรักษาอยู่ที่นั่น
ผู้ภาพไปสิยาก
มาถึงเมื่อเช้านั่งรถโดยสารมาค่ะรถทัวร์มาถึงตอน7 โมงนะคะ กว่าจะมาถึงบ้าน7 โมงคือถึงตัวอำเภอนะคะ แล้วก็มาถึงบ้านก็สายมากแล้วก็เลยไม่สะดวก ที่จะ พากับพ่อกับแม่ไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ เราส่งใจไปนะคะ
ยังสิไปอยู่ เช้าเมื่อยสักก่อยหน่อยก่อน
เดี๋ยวพ่อกับแม่เดี๋ยวจะแอดจะไปส่งอยู่นะคะให้หายเหนื่อยก่อนเนาะเพิ่งแล้วหน้าเนาะ
อ่า
เพิ่งแล้วให้แล้วหน้า
อืม
เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปอันส่งเพิ่นให้เพิ่นเล่นอยู่พุ่นละ ถ้าเพิ่นอยากไปเดี๋ยวไปส่ง แต่ครั้งนี้คือมีเหตุตามที่แอดบอกนะคะ แอดไปหาหมอตามนัด
เหนื่อยสิไปกันเนาะ
ที่กรุงเทพมหานครเพิ่งมาถึงตอนสายๆก็เลยไม่ได้พาไปนะคะ วัน 50
เฮ็ดอีหยังก็บ่เป็นยายก็ได้
ส่งกำลังใจไปกับพ่อไปกับไปเป็นภาระเพิ่น
อ่า อืมแม่นอยู่
ไปเป็นภาระเพิ่นในเสื้อดอกเดี๋ยวยังสิได้ไปอยู่ดอก
มีผู้ดูแลล่ะ
มันเพิ่งเริ่มต้นยังบ่จบง่ายดอก สิไปใส่ต่อเนาะบัดนี้เนาะได้ของกินแล้วสิไปอยู่บ่หน้านั่นยาย
แล้ว
ไปขุดกระปูบ่อยากไปอยู่บ่
ไปก็ไปจักค่ะ
สิไปอยู่บ่ล่ะเรื่องไหน ไปเลาะเบิ่งนาเนาะไปเบิ่งอันระบบน้ำประอ่อนเนาะ
นั่นล่ะไปเบิ่ง
เออ
บ้านได้ไป ตะกี้อีเดียวว่า
ยาพาก็ยังไม่ไปเห็น
บ่ายจะสิออกไปส่องมือ โตเสีย
ยายทำอะไร
ก็ข้อใดอันนั้นอยู่ด้วยนะ
โอ้เบะอันผักบุ้งมันขึ้นลามเทิงผีเบะยอดผักบุ้ง
อันนั้น
ผักสวนครัวนะคะ
เออ
ของย่าพานะคะ
ปงลายละ
แต่อยู่ในดินของเพื่อนบ้านนะคะโอ้ยมันพริกดกแท้
อืม พอได้จำอยู่เนาะ
ถ่ายไกลๆนะคะ ดูพริกสดนะคะ
แค่มงก็ได้
กินกับส้มปลาวะสันค่ะ ส้มปลาซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้นี่
นี่ก็สงสาร
คุณน่ะมาแข้งมาเครื่อง
พักตำนิ่ง
มะเขือคืนก็มีอยากลาบเท้าเด้เนาะเบะ คุณน่ะมะเขือคืน มะเขือคืนนะคะ
โอ้ย
อิหยังนี่ ปาดใส่ตำมักทั่ว
เออ
มักเอิก
แล้วใช่
มะเขือคายเหลือง
กันก็โอ้ยยังเจ็บ
ดกมากเลยนะ เดี๋ยวให้ยาพากินข้าวกันแล้วสิไปอันหน้ากันต่อ คุณเอาบักพริกสดไปกัด
ไป
เพื่อนหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
อืม
ซื้อส้มปลามา20 บาท ได้จักโต20 บาท
คือ
สี่โต
ที่โต
กินละไปหน้าบัดนี้เฮา
อืม
ปลายังกระเบนนี่
ฟังมาแกง
แก้มมักพริก เก็บสดๆไม่ล้างด้วย
สด อืม
บ่ล้างพร้อมมักพริก
บ่ ฉีดน้ำหดอยู่
สีดน้ำหดอยู่เบียบ่ะ
ยังไม่เช้า แล้วล่างไม่เราไม่สูง เพื่อยาก
แซ่บขนาดบ่เบี้ย
โอ้ยเสียบหลายจนน้ำตาสิออก
โอ้เผ็ดเผ็ดกัดมักพริกรอเมื่อกี้นี่
เพชรเลยอืมเอ้ย
ให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะกับข้าว
อืม
ยาพา ไม่ดราม่านะคะ
เขาไม่อยากก็เสียบ
กินดิบนะคะ
อืม
เคยกิน
อืม
<laughs> เคยกินเลยกินนะคะ ซุกกับบ่แซ่บบ่เบ๊ะ
อืม บ่แซ่บคือ
เนื้อมันแน่นว่าสั่น โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืม ผู้เขาเจ้าบ่กินอัน
พริกเพิ่น
ของดิบกินแต่น้ำตาลกันยังโรคตับเนาะ อืมมาตัวใครตัวมัน
เบ้บอกว่าเฒ่าแล้ว
อืมเท่าแล้ว
เฒ่าแล้วขอกิน
คงว่างเลยอยากยังอะไรแซ่บกินลูก
มันแซ่บ
แซ่บอยู่
สีกอยู่เบะสีกอยู่
ไม่สี่สิบสี่ก็สี่ปีแล้วเนาะ
สีกอยู่ กินน้ำอยู่สีกให้แน่
จนเบิดตัวหนึ่งอ่ะ
สีกให้ FC บ้าง
เออสี่ก็หาเป็นตัว
ตัวหนึ่งแล้วตัวที่สองเลยเนี่ย
แซ่บหลายนี่
ใส่ป่า
มันสีสมๆนี่เด้มันก็คือซ้ำคือเขาเลย มันมีเลือดมีอย่างเลย อืมแต่ว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
มันง่ายมันสุก
มันสมแล้วมันกินง่าย
อืม
ปลายังกระเบะ
ปักหัวแข็ง
ปลาหัวแข็งแล้วค่ะ
อืม
โอเคนะคะเข้ากันดีมากเลยกัดหมักพริกเผ็ดคักซวงวืบ
กินแล้ว เบิดตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปนาปะออนกันนะคะไปดูระบบน้ำปะออนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องยาพา
แซ่บหลาย
family ด้วยนะคะ
ถ้ามันอยากก็แซ่บหลาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แซ่บ